สำหรับชมรมชาวสีม่วงจังหวัดสมุทรสาครได้เข้าร่วมขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ปีนี้เป็นปีที่ สิบแปด แล้วค่ะ โดยไบก้อนไพศาลเกตจรัสวัน ประธานชมรมชาวสีม่วงจังหวัดสมุทรสาคร ในฐานะหัวเรือใหญ่ของชมรมบอกว่า ชมรมชาวสีม่วงได้ร่วมขบวนแห่เจ้าพ่อทุกปี ส่วนปีนี้ได้เตรียมเป็นธีมง่ายๆ แต่ทุกคนที่เห็นจะต้องชอบค่ะ นั่นก็คือธีมจีน ซึ่งเคยทำมาแล้วเมื่อหลายปีนานมาแล้วค่ะซึ่งได้ไปนำชุดมาจากขบวนแห่เจ้าแม่กวนอิมที่จังหวัดนครสวรรค์ ธีมสี่พญามังกร และเจ็ดนางฟ้ามาสวมใส่อย่างสวยสดงดงามค่ะ เพื่อสักการะองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร โดยขบวนจะนำโดย Miss Chinese Queen Thailand ที่ได้ตำแหน่งชนะเลิศปีที่แล้ว เดินถือป้ายชมรมชาวสีม่วงสมุทรสาครนำหน้าขบวนค่ะ พร้อมทั้งยังตกแต่งรถสวยงามโดยมี Miss Chinese Queen Thailand ที่ชนะเลิศของปีนี้ขึ้นไปนั่งอยู่บนรถด้วยค่ะ
ขบวนแห่ชมรมชาวสีม่วงสมุทรสาครนะแน่นอนเราต้องแห่ทุกปีอยู่แล้ว ปีนี้ก็ได้ ทำธีมง่ายๆทำธีมที่แบบว่าทุกคนชอบอะค่ะก็ธีมจีน เพราะว่า ชมรมชาวสีม่วงสมุทรสาครเคยทำธีมจีนมาแล้ว แต่ ธีมจีนนานแล้วแต่ปีนี้กลับมาทำใหม่ ซึ่ง ได้ไปนำ ชุดมาจาก ขบวนแห่ อะไรนะเจ้าแม่กวนอิมที่นครสวรรค์มาเลยชุดชุดลานที่นครสวรรค์มาเลย ธีมนี้ปีปีนี้ก็จะทำธีม สี่พญามังกร แล้วก็เจ็ดนางฟ้าค่ะ ก็จะเป็นสักการะบูชาของเจ้าพ่อหลักเมือง ปีนี้ก็จะเป็นรถง่ายๆแล้วก็นำทีมด้วยมี ชีนิดควีนที่ได้ตำแหน่งปีแล้วมาถือป้ายแทนป้ายชมรม แล้วก็จะมีรถรถคันแรกด้วยคนนี้ได้ตำแหน่งปีนี้ แล้วก็ต่อด้วยสไลด์อ้ออีกสองคันที่จะเป็น สี่พญามังกรกับองครักษ์ในสวรรค์แล้วก็ นางเจ็ดนางฟ้าอีกคันหนึ่ง
ทำไมถึงเป็นธีมจีนทำไมถึงเป็นธีมจีนปีนี้
เราคิดว่าไม่รู้ว่าพี่เราเรา เราคิดว่าปีนี้เราทำอะไรเราทำไทยมาหลายปีแล้วทำนู่นทำผสมผสานมาหลายปีแล้ว ปีนี้รู้สึกว่าอยากจะกลับมาเป็นธีมจีน ด้วยด้วยแบบประมาณว่า เหมือน หนูไปไหว้เจ้าพ่อแล้วเหมือนโดนใจอ่ะเขาก็บอกว่า ธีมดึงมันบึ้งเข้ามาบอกเอ้า ทำไมไม่ทำธีมจีนเหมือนเดิมล่ะใช่ไหม
เมื่อถามใบก้อนว่าทำไมชมรมชาวสีม่วงสมุทรสาครยังคงเป็นหนึ่งในขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครที่มาร่วมทุกปีไม่เคยหนีหายไปไหน ใบก้อนบอกว่าตนเองรู้สึกปลาบปลื้มทุกปี และพูดทางน้ำตาว่าถ้าตนยังมีชีวิตอยู่ก็ยังไม่เลิกทำขบวนแห่เจ้าพ่อค่ะ จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้สุขภาพจะไม่ดีเหมือนก่อนแล้ว แต่ก็จะไม่เลิกทำค่ะ ซึ่งก็มีทีมงานที่ดีคอยช่วยเหลือกันค่ะ
รู้สึกแบบปลาบปลื้มทุกปี ก็ยังบอกฝนแล้วว่า ชีวิตยังไม่ตายก็ยังไม่เลิกแห่ จะมีเด็กพอถึงจะปีหนึ่งเนี่ยจะมีอสมนเนี่ยคนนั้นก็ ส่งข้อความแล้วหนูแห่ด้วยได้ไหม บางทีที่มันเต็มจริงๆด้วย การบังคับไม่ได้บังคับ ด้วยการจัดระเบียบของทางคณะกรรมการแล้วก็ต้องจำกัดอืม แต่รู้สึกแบบปลาบปลื้ม <coughs> ที่ได้ร่วมขบวนแห่เหนื่อยไหมเหนื่อย ถามว่าตัวหนูปีนั้นหนูเดินแบบเก่าแบบไม่ไหวแล้วแหละหนูคงนั่งรถแล้วก็มีทีมคุมขบวนอะไรแล้วล่ะ แต่เราได้ทำเราได้หาเราได้อะไรเงี้ย
ทั้งนี้นะคะโดยส่วนตัวของไบก้อนเองมีความศรัทธาในองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครเป็นอย่างมากเพราะในความเชื่อส่วนตัวองค์เจ้าพ่อหลักเมืองเคยช่วยชีวิตตนเองขึ้นมาจากการเป็นโรคมะเร็งแล้วก็หายค่ะเวลาตนเองมีเรื่องอะไรเจ็บป่วยเปิดร้านขายของก็จะขอพรไปบอกเจ้าพ่อหลักเมืองทุกครั้งทำให้ตนนั้นรักและศรัทธาองค์เจ้าพ่อหลักเมืองเป็นที่สุดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะไบก้อนขอเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมขบวนแห่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครเชิญชวนประชาชนทั้งในสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดสมุทรสาครมาดูให้เห็นกับตาว่าเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครของเราศักดิ์สิทธิ์จริงและเป็นขบวนแห่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมีอยู่จริงค่ะ
เจ้าพ่อช่วยชีวิตหนูขึ้นมาจากเคยเป็นมะเร็งแล้วก็ หนูก็เลยแบบว่าศรัทธาเจ้าพ่อมาก แล้วยังมีอะไรเนี่ยหนูจะเปิดร้านใหม่หรือจะอะไรเงี้ยหนูก็ไปขอเจ้าพ่อก่อนหนูก็ไปบอกเจ้าพ่อก่อน อย่างวันจะเปิดร้านหนูก็ไปไหว้ เอาฤกษ์เอาชัยเจ้าพ่อปีนี้มีขบวนสวยมากสวยสัตว์สวยที่ว่าเขาเกินเกินมาสวยหลายขบวน อยากจะเชิญชวนนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสาครก็แล้วแต่ตามอำเภอทุกอำเภอ ถ้ายังไม่สมัครขบวนก็สมัครกันเข้ามายังสมัครกันทันอยู่ หรือพ่อแม่พี่น้องชาวต่างจังหวัดก็แล้วแต่ อยากเห็นขบวนจังหวัดสมุทรสาครมาค่ะมาวันที่แห่เลยค่ะสามมิถุนายน มาดูให้เห็นกับตาเราที่คุณจะรู้ว่าเจ้าพ่อหลักเมืองเราเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์จริง อยู่และจะรักจริงๆสมุทรสาคร แล้วก็ เราจะรู้เลยว่าขบวนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเนี่ยอยู่มีอยู่จริงที่สมุทรสาคร ที่คนแบบพ่อแม่พี่น้องแบบ ตั้งอกตั้งใจแล้วก็ร่วมตัวกันที่จะทำถวายเนี่ยมีอยู่จริง
สนับสนุนโดย ร้านบ้านขนมในเนม โปรโมชั่นพิเศษ โตเกียวจัมโบ้ ราคาชิ้นละ ห้าสิบเก้า บาท ซื้อ สอง เซต แถมฟรีขนมไข่หนึ่งลูก โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ เก้า สี่